นะคะลูกโป่ง อืมอันนี้ อันนี้ของพี่จินนา กับแม่เก๋สั่งลูกโป่งมาให้นะคะตัวนี้ แม่เจี๊ยบมา แม่เจี๊ยบพี่ปายมาเฝ้าไข้ เจสสิก้าทอฟฟี่ มาเฝ้าไข่ สวัสดีครับพี่พี่ อย่าเหยียบแม่ว่ะ น้องดีขึ้นหรือยัง ดีขึ้นแล้วค่ะทุกคนดีขึ้นแล้วค่ะ Someone everyone said get well soon Jensen.
Um,
ขอบ
when did you move the camera? Because I'm gonna be playing and it's gonna be like over my screen so you can like see the hand.
Yeah, but someone said to you that get well soon. Just say thank you.
Thank you.
ขอบคุณครับ
Oh my god.
อืม ขี่โอ้ปกติขอบคุณครับแทนไหนอ่ะขอบคุณครับอ๋อยืนขี้อยู่ค่ะทุกคน กำลังขี้อยู่ครับ พ่อได้เอา nappy มาให้ไหมเนี่ย โอ้นั่งขี่อยู่ค่ะตอนนี้ นั่งลงขี่แล้วค่ะตอนนี้เออเอาอือ โอ้ยน้องสะโพกตดเนาะ ฮะ อยู่ภูภูเหรอสวัสดีครับหรือยัง สวัสดีครับพี่ๆหรือยัง โอ้ยเนาะ อืม สวัสดีค่ะ เขาอายแม่ ขี่อยู่ หลวงพ่อเขายังมี ไอ เข็ม อยู่ในมือค่ะเมื่อคืนนี้ที่โดนบล็อกไป ตอนที่นางบีไลฟ์ตอนตีสอง นะคะที่โดนบล็อกไปก็เพราะว่าเขาบอกว่าเข็ม แล้วแล้วตีเป็นว่ายาเสพติด ตีมาเป็นยาเสพติดค่ะคุณเจ้าค่ะ หงึดไหล ใส่น้ำเกลือออกสื่อไม่ได้อืม ไหนลูกไหนไหน ไม่มีใครอยู่ ซอยได้ป่ะนี่ เมื่อคืนนี้นางบีถึงตอนสามทุ่มนิดๆค่ะ ถึงตอนสามทุ่มนิดๆ ขอให้เรื่องร้ายๆผ่านไปไวๆขอบคุณนะคะ นักแก้วมาวันนี้ค่ะมือเจ้าขาเพราะว่า เคลียร์งานอยู่ที่สุรินทร์เคลียร์งานอยู่สุรินทร์ค่ะ สิบอกเคลียร์งานยังไง ทั้งตากเข่า ทั้งออเดอร์ ออเดอร์มือวันเกิดเจเดนนะคะมือเจ้าขา มันก็ไม่ใช่น้อยๆออเดอร์วันเกิดเจเดนน่ะ หาหกพันบาทอย่างสี่นะคะเนาะแล้วก็ทำกันเอง นางบีก็ถือว่าเยอะนะคะนอกสำหรับแบรนด์เล็กๆของนางบีจังสี่นะคะแบรนด์น้อยๆของนางบีนางบีก็ถือว่าว่าว่าขายได้หลายเติบอยู่มูเจ้าขา จังสี่ ไหนให้แม่ดูหน่อย โอ้ยเนาะเจเดนเอ้ยสวัสดีค่ะ ปังๆนะแม่สาธุค่ะคุณเจ้าขา สาธุ คนโพสต์ซองแดงแม่ด้วย เอ้าเหรอ ไม่ไม่ได้อยากจะใช้ซองแดงซองแดงเป็นเป็นเป็นประเด็นอยู่นะคะซองแดงเป็นประเด็นอยู่ก็ได้อยากที่ใช่แต่ว่าตอนที่ไปซื้อซองน่ะ <laughs> มันมีแต่สีแดงก็เลยได้ได้เอาสีแดงมา อืม มีคนโพสต์ได้อยู่แม่นบอเออนั่นล่ะผู้ใดได้ไปแล้วบอรีวิวเด้อระวังเด้อ ระวังฉันจะไปหยิกกีนะ เดี๋ยวทุกอย่างก็ผ่านไปเรื่องร้ายๆไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปค่ะคุณบีขอเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ เพิ่งได้กาแฟอร่อยมากขอบคุณหลายๆค่ะ น้องออกวันไหนเดี๋ยวคอยดูตอนเที่ยง ทางพยาบาลแจ้งมาค่ะว่าเดี๋ยวตอนเที่ยง ตอนเที่ยงคุณหมอจะเข้ามาตรวจ อืมแมนค่ะ สวัสดีค่ะ นางบีเราได้ครีมรักแร้หอมค่ะทาเมื่อคืนป๊าดเบาแล้วก็ได้นางบีเองก็ลืมทาดูสิดูเด็กแอบเล่นครับพี่ๆก็โก ก็ ปิกา บู ใครนอนะ Where Where Jaden Where is Jaden ปิกา บู ปิกา บู ว้าว ไหนอะลูกไหนอะไหนอะลูก ตาเอ ตาเอ อืม กี่ขวบแล้วครับหนึ่งขวบกับอีกสามวันค่ะ สองวันหนึ่งขวบสองวันบอกสามมือบอกสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเออ หนึ่งขวบสามมือ พูดถึงครีมรักแร้นางบียังไม่ทาครีมรักแร้เลยเดี๋ยวขอทาก่อน เจนสันดีขึ้นหรือยังเจนสันค่อยยังชั่วแล้วค่ะทุกคน
Mom, I'm playing.
เกส หลวงพ่อค่อยยังชั่วค่ะ นี่พี่พี่ อย่าเข้าไปมันสิหาทางออกว่าพ่อปฏิกสิห้องให้เด้นี่ มา โอ้ยเนาะ เออนั่น ก็คือ เล่นกับแม่ ก็คือ <laughs> อืมอ่ะสวัสดีค่ะ คนได้โอ่งโพสต์ได้รางวัลอยู่ค่ะร้านทองด้วยอีลีตี ป๊าด